สวัสดีครับ ตอนนี้ผมช่อง JavisxStudio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ shotgun หรือว่าไมค์ cardioid ของที่ใช้กับมือถือแล้วก็กล้องนะครับผม โอเคนะครับผมไปดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้าน หน้าของตัวสินค้าแล้วนะครับผม โอเคนี่ครับ เป็นไมค์ เหมือนเหมือนไมค์ shotgun นะครับผมของ อ่าเป็นของ BOYA นะครับ ไมค์เหมือนไมค์ shotgun นะครับ แต่เป็นว่า Super Cardioid Shotgun Microphone for smartphone และ camera video audio recording นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องขออภัยกับเสียง นกที่เยอะหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้จะ support สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็แล็ปท็อปคาเมราแล้วก็ อะไรนะ camcorder คือกล้องวิดีโอนะครับผม โอเค นี่ก็คือขึ้น เสียงที่เขาทำได้นะครับผม นี่นะครับ Super Cardioid โอเค ลองเราสปงสเปคเรามาดูในกล่องนะครับ ของได้มานะครับ ผมซื้อมาราคาประมาณอ่า ไม่ถึงพันนะครับเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันผมเข้าไปดูมาล่าสุดนี้มัน ราคามันลดมันเหลืออยู่ประมาณแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมใน Shopee นะครับ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมีประกันปีหนึ่งหรือสองปีนะครับ ตัวนี้มีประกันร้านนะครับ แล้วก็ประกันจาก ศูนย์เองเลยนะครับ น่าจะใช่ นี่ครับของภายในกล่อง นี่ก็จะเป็นพวก คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ นี่ครับรับเสียงเป็นยังไง มันมีมันมันรับเสียงจากด้านหลังนะครับ พวกไมค์ cardioid นะครับ รับเสียงด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ จับด้านหลังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับอีก เป็นวงประมาณนี้นะครับ ให้ขึ้นเสียงหรือว่ารับเสียงประมาณนี้ นะครับ ต่อสมาร์ทโฟน ต่าง ก็นี่ครับจะเป็น warranty card นะครับ เป็นบัตรรับประกันจาก ไอโฟโต้ Incision แอล ดี BOYA Mic นั่นเองครับผม รับตั้งแต่ จาก BOYA นั่นเอง แล้วก็ปักร้านก็รับประกันอีกนะครับผม แล้วก็จะมีตัวไมค์ในตรงสายตัวนี้นะครับ มันจะเป็น แจ็คแบบนี้ครับ ตรงด้านนี้จะเป็นสองข้อนะครับ ตรงด้านนี้เป็นสองข้อนะครับผม ไว้ต่อกับไอ้ตัวล่างด้านหลังไมค์นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นสาม สามข้อแล้วไปต่อสมาร์ทโฟนนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสายไมค์อีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาครับ แต่ของผมนี่มัน เอาไปไว้ไหนไม่รู้ครับเพราะผมแกะเอาไปใช้แล้วครับรอบหนึ่ง มันจะเป็นแกะไอ้มันจะเป็นสายที่ว่าเป็นสองข้อสองด้านนะครับ ไว้ใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง ถ่ายวิดีโอนะครับผม อันนี้ไว้ใช้กับมือถือมันจะเป็นสองข้อด้านหนึ่งแล้วก็สามข้อด้านหนึ่งเพราะว่ามือถือมันใช้สามข้อนะครับ โอเค อีกสายหนึ่งมันเขาแถมมาให้นะครับ แต่ว่าผมทำหายไปไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับ แล้วเขาจะมีถุงแบบนี้มาให้เลยนะครับ เป็นถุงหนาอย่างดีนะครับ เป็นถุงผ้ากึ่งหนังหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ รู้สึกว่าให้ให้ ผิวสัมผัสที่ดีมากนะครับ แล้วก็รู้สึก ดูแพงขึ้นมาสักหน่อย หนังนะครับ เป็นหนังครับผ้าตัวนี้ เรามาดูพระเอกของเราเลยครับ นี่ก็คือไมค์นะครับ มอมแมมสักหน่อยครับ ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผม ได้ไปทดได้ไปทดลองมาแล้วครับผม รอบแรกที่ผมไปทดลองก็จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับผม คืออาจจะเป็นด้านซอฟต์แวร์ยังไม่อัปเดตหรือว่าอะไรจะมีแบบ เสียงไมค์ชงไมค์ช็อตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ หายแล้วนะครับผม ก็ปกติดีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีฟองน้ำ ไว้กันลมนะกันน้ำลายนะครับ มาครับ Boya นะครับ Boya บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง อาร์ นะครับ ตัวนี้ นี่หน้ากล่องมันจะมีตรงโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมลองโค้ดตัวนี้ไปใส่แล้วจากในเว็บของ Boya นะ ก็เป็นของแท้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง Boya บี วาย บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง อาร์ ให้ตรงนี้เอาไว้ใส่กับพวกไอ้ ที่จับมือถือแล้วก็ตรงนี้ก็ไว้ล็อกนะครับ ตอนเราใส่ก็จะใส่ประมาณด้านนี้ไอ้ตรงนี้ไว้กันไม่ไม่มันกระดิกนะครับ เดินไปจะได้ไม่ต้องเสียงดัง นี่ก็ถอดออกนะครับ นี่ นี่รับเสียงจะรับเสียงด้านหน้านี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นรับเสียงจากด้านหน้าตัวนี้นะครับ ด้านข้างนี่ก็ ไม่มีครับ มีก็นิดหน่อยครับ รับเสียงจากด้านข้าง อืม แล้วก็ใส่ตัวฟองน้ำนี่เข้าไปนะครับ หนาเลยครับตัวนี้ ใหญ่พอสมควรนะครับ Boya สกรีน เพื่อให้เสียงมันนุ่มแล้วก็ไม่มีลมเข้านะครับ ท่อกันลมกันลมอะไร โอเค แจ็คเราก็เอาแจ็คมาต่อนะครับ แจ็คด้านนี้นะครับ ต่อเข้ากับไมค์มันจะเป็นสองข้อนะครับ ตรงนี้ อีกตัวนี้ก็ไว้ต่อกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนเราเป็น Type C ก็หาซื้อปลั๊กมาแปลงเอานะครับผม นี่ครับมันก็จะหมุนเข้ากับไอ้พวก ขาตั้งกล้องครับ ที่ว่าเป็นแบบ หมุนเอาครับ ตัวนี้ก็ได้นะหมุนได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบล็อกก็ได้ แล้วก็หมุนตัวนี้มาล็อกอีกทีนึงครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไป test ไมค์กันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผม test ไมค์ให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันจะชัดเท่าไหร่ ผมจะ boost เสียงในโปรแกรมตัดต่อไว้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากันกับ ไมค์เดิมจากไมค์กล้องหลังนะครับของ iPhone นะครับ boost เสียงเท่ากันครับ ยืนห่างกันประมาณสักสองเมตรนะครับผม ห่างจากกล้อง ห่างจากมือถือที่เราถ่ายนะครับผม กับตัวนี้นะครับ ว่าเสียงมันจะชัดหรือว่าเสียงมันจะ ดีต่างกันแค่ไหนก็ ไปดูเลยครับผม โอเคครับ ถ้าใครมีที่จับแบบนี้นะครับ เราก็แค่เอาตัวนี้ใส่เข้าไปล็อกนี้ก็พอนะครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือ ผมได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเสียงจากกล้องมือถือ iPhone นะครับ ไม่รู้ว่าจะดังชัดหรือดังแรงขนาดไหน ผมก็อยู่ห่างประมาณ เมตรนิดๆนะครับผมกำลังระยะกำลังจะพอดีนะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ นี่ก็คือโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ไว้ตั้งดูว่า กล้องตอนนี้มัน จังหวะที่มันเลนเบลอร์มันยังเลนเบลอได้ smooth หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ นี่คือเสียงจากกล้องเดิม กล้องไมโครโฟน กล้องด้านหลังของ iPhone นะครับ ติดตัว iPhone นะครับผม โอเค เสียงชัดหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ประมาณเมตรกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองห่างประมาณสองเมตรนะครับ นี่ก็คือด้านหลังบ้านผมนะครับ นี่ครับ ประมาณ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณสองเมตรนิดๆนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ลองฟังดูนะครับ โอเคนะครับ ได้ยินหรือเปล่าครับ ก็คือผมจะ boost เสียงในแอปโปรแกรมตัดต่อของ KineMaster ไว้ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากันนะครับ จากเสียงไมโครโฟนปกติ แล้วก็เสียงจากใช้ไมค์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ติดมือถืออยู่นะครับ ไมค์จากกล้องหลังของ iPhone นะครับ เสียงก็น่าจะดีครับ ผมคิดว่าค่าเสียงมันจะต่างกันที่ความนุ่มแล้วก็เสียงความชัดขนาดไหนนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองไปฟังกันดูนะครับ ถ้าเราตั้งไว้เท่ากัน ถ้าตอนเราพูดนี้ถ้าไมค์ตัวนี้มันรับสัญญาณได้ดีกว่า ก็คือมันจะชัดกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไป boost เสียงในโปรแกรมตัดต่อมันก็เหมือนจะเสียงมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ไมค์เดิมอะไรก็ต่างหรือว่าจะเป็นไมค์ปกเสื้อก็เหมือนจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าโทรศัพท์มันจะรับสัญญาณแล้วว่าจะส่งเสียงอะไรมัน มันส่งแรงดันอะไรไฟอะไรไม่พอมันหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะไปต่อไมค์ให้ดูครับว่าความแตกต่างกันมันเป็นยังไง แล้วก็ เพื่อนๆลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ โอเคครับ ไมค์ BOYA บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง อาร์ นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อผิดหรือชื่อถูกต้องขออภัยด้วยครับผมตอนนี้ผมอยู่ระยะห่างประมาณกล้องประมาณ หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนิดๆนะครับผมว่าเสียงมันจะชัดต่างหรือจากกล้องมือถือหรือเปล่านะครับผมโอเค อาจจะดังกว่าหรือว่ามีทุ้มหรือว่าเสียงมีมิติกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวลองไปสองเมตรนะครับ นี่ครับก็ประมาณ สองเมตรนะครับว่าเสียงมันจะดังกว่าหรือเปล่าแต่ว่า ผมออกให้ให้เสียงออกมาก็ประมาณเดิมนะครับผม แตกต่างนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ดังกว่าเดิมก็พูดประมาณปกตินะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เสียงมันอาจจะชัดกว่าหรือเปล่ามีมิติหรือว่าไมค์ช็อตหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ลองฟังกันดูนะครับผม นี่ก็ต่อจาก iPhone ครับนี่ก็คือไมค์ BOYA บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ นี่คือเสียงแบบจ่อๆเลยนะครับผมนี่ก็คือเสียงห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับระยะกำลังพอดีครับเมตรหนึ่งเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรนิดๆนั่นเองนะครับผม โอเคลองฟังกันดูนะครับนี่ก็คือ บรรยากาศด้านข้างบ้านผมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น กรงนกแล้วก็อุปกรณ์ ต่อนกอะไรของพ่อผมก็แล้วแต่นะครับผมโอเคลองฟังกันดูนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนก็ลองเลือกซื้อราคาแล้วประกอบการตัดสินใจดูนะครับผมลองหาซื้อดูนะครับผม ราคาก็ประมาณเก้าร้อยนะครับลองฟังดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า คุณภาพมันจะดีกับเงินที่เราจ่ายหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับอย่าลืมนะครับไมค์ตัวนี้ราคา ไม่เกินหนึ่งพันนะครับมีรับประกันได้หนึ่งปีหรือสองปีนะครับแล้วก็รับประกันร้านนะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่างนี้ก็ลองตัดสินใจดูครับชอบไม่ชอบแบบนี้สไตล์ไหนนะครับผมจะไปทำไมเอสลาหรือว่าไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรก็ได้นะครับผม ก็ลองดูนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ